วัดอินเทพครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาปั่นจักรยานไปวัดเหมือนเดิมครับ
บรรยากาศดีไหมครับเพื่อนๆ โอ้แสงแดดอ่อนๆ
เร่งความเร็วนิดนึงครับ เพราะระยะทางนี้ก็ไกลอยู่ครับ ก็ประมาณ สี่ห้า กิโลจากนี้ไปนะครับ
วันนี้เราจะปั่นไปเจอวัดไหม ไปเรื่อยๆก่อนครับ ตอนนี้ ลุงไก่ปั่นเข้าซอยเซเว่นกาดหาดแก้วมา ได้ประมาณ เกือบสองโลแล้ว มีแดดอ่อนๆครับ ดีจังเลย อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ หน้าหนาวใกล้มาแล้วครับผม ดีจังเลย ชอบมากๆ นี่ครับผม ทุ่งนา ทุ่งนาแดนนี้นั้นมีความหมาย แม้มีกลิ่นโคลนสาบควาย ไม่ทำให้ฉันต้องเศร้า อยู่แล้วมีความสุขครับผม
ก็ปั่นไปเรื่อยๆตามถนนครับผม ไม่รู้จะเจอวัดเมื่อไหร่นะครับ ก็ เชียงใหม่วัดเยอะครับ ปั่นไปก็ต้องเจอครับผมแต่วัดหลักๆของเส้นถนนใหญ่ลุงไก่ก็
อ่าเจอซอยแล้วเข้าไปเรื่อยเลยครับ เจอแต่นาข้าวโอ้โหรวงข้าว
ไปมาเกือบจะหมดแล้ว ตอนนี้ วัดที่ใกล้ๆก็จะ เริ่มไกลออกไปนะครับ โอเคครับ ไปตามทางครับผม อากาศดียามเช้านะครับ
โอ้บ้านสวยจังเลย
เป็นเสียงประกาศจาก ลำโพงของหมู่บ้านนะครับ ตามหมู่บ้านจะมีนะครับ
<laughs> มีกระดิ่งแล้วเนอะเพื่อนๆ มีกระจกด้วย โอ้ มองไปทางโน้นเห็นเหมือนวัดมีเจดีย์ เอออยู่ทางไหนล่ะ เข้าทางนี้เหรอ อ่ะ ลองเข้าไปดูครับ แดดมาแล้ว แสงอาทิตย์มา โอ้ เสียงน้ำครับนี่มัน อ่ามองเหมือนป้ายเข้าวัด ทางเหมือนทางเข้าวัดเลยนะครับ จะใช่หรือเปล่า อ่าโอ้ มีป้ายเข้าวัดพอดีเลย ไปครับ มาเจอวัดครับ ปั่นมาเจอวัด นี่คือวัดอินเทพ นี่ครับ อยู่ตรงท้องนา ทางเข้าก็มีต้นสนสวยงาม เป็นทางเลยครับผม นี่ครับ วัดอินเทพนะครับ สวยงามตระการตามากๆเลยครับเพื่อนๆ สวยจริงๆ ก็ท่านที่มาเชียงใหม่แล้ว อยากมาชมความสวยงามแบบนี้ ก็ติดตามในคลิปลุงไก่ได้นะครับ แนะนำวัดสวยๆของจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมวัดสวยๆอีกวัดหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งลุงไก่ไม่เคยมาเลยครับ ปั่นจักรยานผ่านมาเห็นป้ายวัดเลยเลี้ยวเข้ามาครับผม โอ้โห เป็นอีกวัดหนึ่งที่ประทับใจมากๆครับ สวยมากๆครับเพื่อนๆ มาแล้วสบายใจจริงๆ อยากให้เพื่อนๆได้มาเห็นด้วยนะครับ